สวัสดีครับผม sunner ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ระบบของตัวเกมใหม่ของดีจังนะครับ อันนี้นะครับเป็นระบบ FPS นะครับ ก็ เป็นแบบมุมมองอิสระนะครับซึ่งเป็นคีโอเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นำมาลงนะครับก็ใครสนใจที่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ก็ดาวน์โหลดตัวเกมที่เซิร์ฟเวอร์ได้เลย นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะ ย่า กระโดดนะครับ กระโดดอีกทีย่า ย่า ย่า วิธีใช้ก็โอ้โหไม่ต้องถามอะกดตัวเนี้ยฮะ เดี๋ยวดูพื้น แล้วก็เวลาเราจะเดินเวลาเราจะ ใช้งานเนี่ย เราก็กด V นะครับกด V แล้วก็กด V แล้วก็ได้นะก็เป็นอย่างนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณครับ